น้ำคือชีวิต น้ำส่วนประกอบที่สำคัญของโลก โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะ ซึ่งน้ำเป็นส่วนประกอบ พื้นที่บนโลกกว่า 70% ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ ทั้งที่อยู่ในมหาสมุทรและน้ำธรรมชาติ และแม่น้ำต่างๆ น้ำอยู่ในทุกที่และอยู่กับเราตลอดเวลา มนุษย์อยู่โดยขาดน้ำไม่ได้ ทั้งใช้ในการดื่มและใช้ในการอุปโภค ในอีกรูปแบบหนึ่ง น้ำก็มีความสำคัญกับชีวิต ศาสนา และวัฒนธรรมอย่างแยกไม่ออก โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยของเรา
ตอนที่เราแต่งงานเราอาจจะมีพิธี รดน้ำสัง หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่านั่นคงเป็นพิธีอย่างหนึ่ง เราคงทำไปตามความเชื่อหรือพิธี มันคงไม่เกิดขึ้นอะไรบางอย่างจริงๆ แต่ท่านรู้ไหมครับว่า น้ำหยดหนึ่ง กับน้ำอีกหยดหนึ่ง น้ำเป็นตัวเดียวเท่านั้นครับ สสารเดียวเท่านั้นที่สองหยดนี้เมื่อรวมกันแล้ว ก็เป็นน้ำหยดใหม่หยดหนึ่งได้ นั่นหมายความว่า น้ำสามารถทำให้ ผู้ชายคนหนึ่ง กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน แต่สามารถเชื่อมโยงกันเป็น คนคนใหม่คนเดียวกันได้ ซึ่งน้ำสามารถทำได้ แต่หลายคนกลับไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ เพราะเขาขาดความเข้าใจ แต่เราก็ได้ทำพิธีไปก็จริง แต่ถึงแม้เราทำพิธีต่างๆไป เราอาจจะขาดความเข้าใจและน้ำนั้นสามารถทำได้ก็จริงแต่เราไม่สามารถทำให้น้ำเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงได้เพราะเราขาดความเข้าใจ หรือแม้แต่ ในกรณี เมื่อคนเสียชีวิต ทำไมเราต้องมีการ รดน้ำศพ แท้จริงแล้วน้ำสามารถทำอะไรบางอย่างได้มากกว่าที่เราคิด หรือแม้แต่เราทำสิ่งดีต่างๆเราอุทิศส่วนกุศล ทำไมเราจะต้องทำพิธีกรวดน้ำ อธิษฐานกับน้ำและเทน้ำและน้ำนั้นเทลงสิ่งดีอีกทีหนึ่ง แท้จริงแล้วอยากจะบอกว่าน้ำที่เรา พูด น้ำนั้นสามารถสื่อสาร ไปสู่สิ่งอื่นได้ ซึ่งเรื่องนี้คงจะต้องคุยอีกยาวนาน
For example, in Songkran, the tradition of pouring the water on the elders of the village and letting the water fall through their hands and taking the water for the blessing, it's a wonderful, wonderful culture. And I think the Thai people understand the secrets of the water. And I hope that you will give it more energy and emphasis in this area.
และอีกหนึ่งความจริงที่เราอาจไม่เคยตระหนักถึงมาก่อนว่าน้ำมีส่วนเกี่ยวพันกับชีวิตเรามากแค่ไหน ในงานสัมมนา Water Crystal and Peace ท่านผู้หนึ่งได้พูดเกี่ยวกับน้ำไว้อย่างน่าสนใจ เราทุกคนคือน้ำตั้งแต่เด็กจนแก่จนเสียชีวิตน้ำในร่างกายเราลดลงเรื่อยๆ ท่านผู้นี้คือดร.มาซารุ อิโมโตะ ผู้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ภายในสายน้ำผ่านทางสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอย่างผลึกน้ำ ดร.อิโมโตะเกิดที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น ท่านเป็นผู้ศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับพลังคลื่นหรือฮาโดมาอย่างยาวนาน
私がなぜこのような考え方ができるようになったのかということは、この MRA という機械との出会いから始まりました。
นะครับอาจารย์เริ่มมีแนวคิดเรื่องตรงนี้ครับเรื่องนี้จากยังไงนะครับก็จากตอนที่อาจารย์ได้พบกับเครื่องมือที่ชื่อ MRA เนี่ยครับ
今から25年ほど前にアメリカでこの機械を見つけてきました。
นะครับเมื่อ 25 ปีที่แล้วอาจารย์ได้พบเครื่องนี้ที่ประเทศอเมริกา
で、人の体の中の情報を探ることができる機械です。
นะครับเป็นเครื่องมือที่สามารถค้นหาข้อมูลภายในร่างกายของมนุษย์ได้
で、この機械を上手に作用することができて、私は、約1万人の方々の健康を見てきました。
นะครับอาจารย์สามารถใช้เครื่องนี้ได้อย่างเก่งนะครับแล้วก็ได้ตรวจดูคนไข้นะครับไม่น้อยกว่าหมื่นคนมาแล้วด้วยเครื่องนี้
当然従来の西洋医学とは違う尺度で病気というものを見てきたわけであります。
นะครับเป็นการมองในมุมมองที่แตกต่างจากการรักษาแผนปัจจุบันการรักษาในที่ในยุโรปที่แผนปัจจุบันแล้วนะครับการรักษาที่ผ่านมานะครับ
結果的に体は全て振動でできている、振動の組み合わせでできているということを発見しました。
อาจารย์ได้ค้นพบว่าร่างกายนะครับประกอบจากคลื่นนะครับหลายๆอย่างคลื่นรวมเข้ากันเป็นร่างกาย
そしてその振動が本来はきちんと決まっている。
นะครับซึ่งคลื่นเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีค่าคงที่
それが狂うと病気の方向に進む。
นะครับซึ่งหากคลื่นเหล่านั้นเพี้ยนไปแสดงว่าร่างกายผิดปกติ
そしてその違っている狂いをこの機械は見つけることができました。
งั้นเราสามารถใช้เครื่องตัวนี้ครับหาว่ามันเคลื่อนไปหรือมันไม่เคลื่อนไป
元に戻す方法がもあります。
แล้วยังมีวิธียังสามารถรักษาให้มันกลับเข้ามาสู่คลื่นเดิมของมันได้
この水の中にその振動を元の振動を入れてあげるんです。
นะครับก็คือเอาใส่คลื่นดั้งเดิมคลื่นที่ถูกต้องนะครับเข้าไปในน้ำ
そしてそれを患者に飲んでもらいます。
นะครับแล้วก็ให้ผู้ป่วยดื่ม
そうすると病気が治っていくんですね。
นะครับแล้วก็โรคภัยก็จะค่อยๆหายไป
つまり水が薬になるわけです。
นะครับซึ่งก็คือน้ำเนี่ยเป็นยานั่นเอง
どうやってそれを理論的にやるかをまた後でお話ししますね。
นะครับแล้วมันมีทางทฤษฎีมันถ้าจะอธิบายทางทฤษฎีอธิบายได้อย่างไรล่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังอีกทีนึง
機械の上に写真を置いてその人の健康状態を見ることができます。
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถเอารูปมาเพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายของคนคนนั้นได้ด้วย
機械の上にその人の名前を置いてその人の健康状態を見ることもできます。
นะครับนอกจากนั้นนะครับยังใส่ชื่อเขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ยังตรวจสอบได้เช่นกัน
目の前にいなくてもいいんです。
ไม่ต้องมีมาไม่ต้องพามาก็ได้
そんなことできるの？
ทำได้จริงๆเหรอ
じゃあなぜ皆さん携帯電話で話ができるんですか？
แล้วทำไมแต่ละท่านคิดไหมครับว่าทำไมท่านคุยใช้มือถือคุยได้
目の前に人がいないのに。
ไม่เห็นมีใครมาอยู่ข้างๆท่านเลย
アメリカの人とも話できますよね。
ยังคุยกับคนที่อยู่อเมริกาได้เลย
みんな同じ理屈です、基本的には。
นะครับ หลักการเดียวกันครับ
แม้เรื่องราวของคาโดจะไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่า และเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวพันกับชีวิต นั่นก็คือเรื่องของน้ำ
そしてある日、まだ科学が解けない疑問という本を見つけました。
นะครับมาวันหนึ่งนะครับก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถให้คำตอบได้
ロシア人が書いた本で、現代の科学がまだまだ理解できない大変な問題が50ほどあると書いてあります。
นะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยชาวรัสเซียนะครับบอกว่าปัจจุบันมีเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้อยู่ประมาณ50เรื่อง
その中に雪の結晶というものがもう何億年前から雪が降ってるわけだけど、その一ひらにある雪の結晶のイメージが同じものは一つもないんだけれども、それがなぜかは分かっていないと書いてあります。
นะครับในนั้นเขียนไว้ว่านะครับหิมะนะครับตัวเกล็ดหิมะเนี่ยครับ สมมติเอามา1กำมือจะไม่มี เกล็ดไหนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยสักเกล็ดเดียวนะครับซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถหาคำตอบตรงนั้นได้
私はこの写真を見て、これだと思いました。
อาจารย์พอดูรูปเกล็ดหิมะปุ๊บอันนี้แหละเป็นคำตอบ
この雪の結晶がそれぞれ違うのは、やはり情報であると思ったんですね。
การที่ ผลึก หิมะนะครับมีรูปร่างของผลึกแตกต่างกันไปเนี่ยเพราะว่ามีข้อมูลที่แตกต่างกันนั่นเอง
実際に日本の雪の結晶の研究者の中谷先生は、雪の結晶は天からの手紙であるという言葉を残していました。
นะครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับท่านหนึ่งชื่ออาจารย์นักขยะของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่อง หิมะเนี่ยครับก็บอกว่า หิมะเนี่ยครับคือข้อความที่ถูกส่งมาจากพระเจ้า
手紙は情報ですよね。
นะครับ ข้อความนี้ก็คือข้อมูลใช่ไหมครับ
で、水も雪も雪も水の一種じゃないか。
นะครับน้ำกับหิมะมันก็อันเดียวกันใช่ไหมครับ
だから水を凍らせて顕微鏡で写真を撮れば結晶というものが撮れるに違いないと思ったんですね。
นะครับซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็คิดว่าถ้าเอาน้ำมาทำให้แข็งเราก็จะสามารถ ถ่ายรูปของผลึกหิมะไอ้ผลึกน้ำได้
สิ่งที่ดร.อิโมโตได้ค้นพบคือน้ำสามารถตอบสนองต่อข้อความเสียงหรือรูปภาพโดยตอบสนองออกมาในรูปแบบของผลึกน้ำที่ถูกแช่แข็งด้วยอุณหภูมิที่เย็นจัดและถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยาย 500 เท่า ภาพผลึกน้ำที่ได้จะแตกต่างกันไปตามแต่คุณภาพของน้ำรวมถึงสิ่งที่น้ำได้รับรู้ก็มีผลต่อผลึกน้ำที่จะออกมาสวยงามหรือเป็นรูปเป็นร่างเพียงใดอีกด้วย
なんでこんなに美しいのをこの言葉を作るんだろうか。
ทำไมมันถึงออกมาได้ผลึกที่สวยงามอย่างนี้ครับ
まず一つには最初から答えを言うと、神様はこの地球を宇宙を設計するときに2つのエネルギーを使います。
นะครับ ตอนพระเจ้าสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าใช้พลังงาน2ชนิดด้วยกัน
陰陽ですね。
นะครับคือบวกและลบหยินและหยางเนี่ยครับ
あるいはプラスマイナス。
นะครับหรือว่า plus บวกลบนี่แหละครับ
あるいは与えるエネルギー、もらう、いただくエネルギー。
คือพลังการฝั่งการให้แล้วก็อีกอันนึงก็รับพลังงานที่รับ
まあこの二極というものがなければ何事も現象が起こりませんからね。
ถ้าไม่มีสองขั้วนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
で、与える方のエネルギーとして神は愛を選びました。
นะครับพลังงานที่เป็นการให้นะครับด้านให้ก็คือ พระเจ้าก็สร้างความรักขึ้นมา
いただく方のエネルギーとして神は感謝ということを選びました。
นะครับแล้วก็ในพลังงานด้านที่รับนะครับพระเจ้าก็ใช้ ใช้ขอบคุณ
まあ言ってみれば当然ですね。
นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมครับ
愛に対してそれをいただいて感謝する。
เมื่อได้รับความรักก็จะมีความรู้สึกขอบคุณ
それがこの地球の宇宙の基本的なエネルギーの設計として使われたと思います。
อันนี้นะครับน่าจะเป็นหลักการที่ถูกใช้ในการสร้างโลกมนุษย์เรานี่เอง
そのエネルギーを伝えるためとして水が作られました。
แล้วก็ พระเจ้าก็ได้สร้างน้ำขึ้นมาเพื่อายทอดพลังงานเหล่านี้
水は H2O です。
น้ำก็คือ H2O
H は水素であります。
H ก็คือไฮโดรเจน
O は酸素であります。
O ก็คือออกซิเจน
従いまして、これから火が与える方のもの、そして水がいただく方の感謝のものであるということもわかります。
ครับ งั้นเราก็จะเข้าใจว่า ฮิですか
ファイヤー。
ไฟですか
うん。
งั้นไฟเนี่ย
酸素だから。
นะครับ H มันไฮโดรเจนมันคือมันเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมครับมันก็เหมือนเปรียบเสมือนไฟไฟเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการให้นะครับน้ำคือออกซิเจนนะครับก็คือเปรียบเสมือนกับการรับ
ではなんで酸素が一つで水素が二つで水なんでしょうか。
แล้วทำไมน้ำต้องมี H 2ตัว O 1ตัวครับ
別の言葉で言えば、なぜ愛が一つと、そして酸素が、感謝が二つで水になるんでしょうか。
นะครับหรือว่าถ้าเราจะพูดอีกคำพูดหนึ่งก็คือว่าทำไมต้องมีความรัก1แล้วมีขอบคุณ2นะครับด้านรับใช่ไหมครับด้านรับก็เป็นขอบคุณ2
それは神なるものは水の中に普遍的な絶えることのないエネルギーの循環システムを織り込まれたと思うんです。
นะครับเพราะว่า พระเจ้านะครับได้พยายามสร้างให้วงจรของมันเนี่ยหมุนของมันได้เองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
良い例かどうかわかりませんが、今日私は皆様に愛を与えています。
นะครับอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับอย่างเช่นวันนี้อาจารย์มอบความรักให้กับทุกท่านมอบความรักให้กับทุกท่าน
皆様はそれに対して感謝をしています。
นะครับแล้วก็คิดว่าทุกท่านก็เมื่อได้รับความรักท่านอาจจะรู้สึกขอบคุณอาจารย์
と思います。
นะครับคิดว่าขอบคุณอาจารย์นะครับ
で、私が与える愛の強さは1とすれば
นะครับความรักที่อาจารย์ให้สมมุติให้เป็น1
できるならば皆さんの感謝はその倍あったと。
นะครับแล้วก็สมมุติคุณท่านนะครับมีความรู้สึกขอบคุณเนี่ยสมมติเป็น2นะครับเป็น2เท่าเลย
その余ったから当然家に持って帰ります。お土産に。
นะครับไอ้ส่วนที่เหลือ1เพราะที่ไม่ได้จับคู่ได้เนี่ยท่านก็เอาขอบคุณนั้นกลับไปที่บ้านท่าน
そして、いや、今日はいい話聞いたよ。こういうことなんだって、とか言って、子供に家族に、あるいは友達にその話を聞かせます。
นะครับแล้วก็ท่านก็กลับไปเล่าให้ครอบครัวฟังเพื่อนฟังว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องอย่างนี้เรื่องดีๆอย่างนี้ออกมานะ
その瞬間に皆さんは私からいただいた、もらった感謝を愛に変えたわけです。
นะครับซึ่งตอนนั้นเองท่านก็ได้เปลี่ยนขอบคุณของท่านเนี่ยให้เป็นรักนะครับไปแล้ว
与える方に変えてる
นะครับเปลี่ยนเป็นรักเพื่อให้กับคนต่อไป
わけですね。本当にこのことを理解できたときに、水から全く永遠のエネルギーが取れるはずです。
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจว่าเราสามารถเอาพลังงานจากน้ำได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน
人間そのものも愛と感謝でできています。
ครับตัวเราเองมนุษย์เองนะครับก็เกิดขึ้นมาจากความรักและก็ความขอบคุณ
我々がこの世に生まれいずる時は、両親の愛、ご先祖様の愛、神様の愛によって登場します。
นะครับเราเกิดมาได้ก็เพราะว่าพ่อแม่เรารักกันนะครับบรรพบุรุษเรารักกันนะครับข้าพเจ้ารักเรานะครับสร้างเราขึ้นมา
70年、80年、90年と一生懸命生きてきた人は、死ぬ時に恐怖などはこれっぽっちも感じません。
นะครับคนที่อายุยืนมา70 80 90 ปีเวลาก่อนจะเสียชีวิตจะไม่มีความกลัว
ありがとう、ありがとう、ありがとう。ずっとその連続で死んでいきますね。
นะครับจะเสียชีวิตไปด้วยความขอบคุณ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 นะครับ
そしてその謙虚なる思いは彼をして次の次元へと導いていくことでしょう。
นะครับแล้วความรู้สึกขอบคุณนั้นมันก็จะเป็นตัวที่พาให้เขาเนี่ยสามารถขึ้นสวรรค์ไปนั่นเอง
そうでない人はまたやり直しをしなければならない。
ครับซึ่งถ้าไม่เป็นเช่นนั้นคนที่ไม่เป็นเช่นนั้นก็จะต้องมากลับมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบ
それが輪廻転生であり、ひどい時には畜生道に落ちるということになるわけです。
มันก็เปรียบเสมือนถ้าศาสนาพุทธก็คงจะกงกรรมกงเกวียนมั้งครับถ้าจะใกล้ๆกันที่สุดก็กงกรรมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ
今この世の中本当に大変です。
ครับตอนนี้โลกเรานี่ลำบากอยู่นะครับประสบปัญหาอยู่
ดร.อิโมโตได้ถ่ายทอดเรื่องราวการค้นพบของเขาลงในหนังสือ Message from Water ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือ ดร.วินเซนต์ ซีส
Actually, I was interested in water for some time, and I always feel that there's something secret about water that we do not know. And when the first time I saw Dr. Emoto's book, I was fascinated that the water can respond to music, the water respond to word, and I used Dr. Emoto's book to explain to many of my friends actually how water has so many properties that we do not know of. And one day I decided that it's time for me to meet Dr. Emoto, and that's how the partnership began.
การพบกันในครั้งนั้นทำให้เกิดเป็นบริษัท Crystal Lion เพื่อเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของน้ำ ความเป็นหุ้นส่วนในครั้งนี้จะนำไปสู่การค้นพบความจริงเกี่ยวกับน้ำของดร.อิโมโตไปเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่โลกนี้ได้อย่างไร ในตอนต่อไป เราจะไปพบกับภารกิจใหม่ของดร.อิโมโตและดร.วินเซนต์เพื่อเผยแพร่ความจริงเกี่ยวกับน้ำไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ในตอนต่อไปการพบกันของดร.วินเซนต์และดร.อิโมโตได้ทำให้เกิดความร่วมมือที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกนี้ อะไรคือความร่วมมือที่เกิดขึ้นนั้น และพบกับความจริงของเมืองไทยกับน้ำที่มีความผูกพันมาอย่างยาวนาน ค้นหาคำตอบว่าเพราะเหตุใดดร.วินเซนต์ถึงกล่าวว่าเมืองไทยโชคดีมากในเรื่องของน้ำ ติดตามเรื่องราวได้ในสารคดี ซีรีส์น้ำ